ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง meen_gamer เย้ วันนี้นะคะมินก็จะพาทุกคนมาดูตู้เซฟในบ้านหลังใหม่กันค่ะ ก็คือใน map brookhaven เนี่ยมี มีบ้านหลังใหม่มาใช่ไหมก็คือวันนี้มินจะพามาดูตู้เซฟในบ้านหลังใหม่นะคะโอเคค่ะไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะก็ให้เราเลื่อนหาบ้านก่อนเลยเลื่อนหาพื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านใช่ไหมคะ โอเคพอเราเลื่อนหาพื้นที่เสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่เลยนะคะ กดที่บ้านหลังใหม่เลย
อะไรไง อย่างนั้น
นี่อ่าก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันสร้างนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะ แบบไม่เป็นที่ยับเลย แต่ว่าก็จะต้องเข้าซอกอะไรนิดนึงโอเคจะพาไปดูเราจะไม่บอกก่อนนี้ที่ไหน แล้วก็เดินขึ้นบ้านไปเลยนะคะ นี่เราก็ขึ้นตามมินมาได้เลยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคน ให้ขึ้นบันไดไปเลยนะคะ นี่ ขึ้นบันไดไปปุ๊บใช่ไหมทุกคนก็เข้าประตูไป อ่า เดี๋ยวประตูเข้ายากมาก <laughs> โอเคพอเข้ามาปุ๊บนี่ทุกคนก็จะเห็นนี่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องครัวเอ้ยห้องครัวเห็นไหมห้องครัวมันเป็นไฟไฟตรงเนี้ย ให้ทุกคนเดินเข้าไปได้เลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเออที่มีชี้ให้ นี่นะคะคือห้องครัวให้ทุกคนเข้าไปปุ๊บ อ่าแล้วทุกคนก็จะเห็นซอกตรงนี้ อ่า เข้าไปปุ๊บ เข้าไปที่ซอกนี้แล้วอ่า มันก็จะทะลุไปแบบนี้นะคะพอมันทะลุปุ๊บแล้วก็เจอตู้เซฟค่ะ นี่นี่ก็คือตู้เซฟของเรานะคะ เพราะว่าพอเราพอมันทะลุปุ๊บก็เจอตู้เซฟนะ นี่ง่ายมากง่ายมากนะไม่คิดว่าง่ายกว่าบ้านหลังเก่านะคะ แต่คือมันยังแบบไม่ได้สอนหาตู้เซฟในบ้านฟาร์มเลยอะ <laughs> เดี๋ยวไว้ถ้าว่างๆจะมาสอนนะคะ เอาบ้านหลังนี้ก่อนนะ จริงๆบ้านหลังนี้มันมาใหม่ประมาณแปดวันแล้วยังประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะทุกคน แต่ว่ามินก็เพิ่งมาสอนหาตู้เซฟนะคะ โอเคนี่แล้วก็ระเบิดตู้เซฟบ้านตัวเองไปเลยนะคะ ทุกคนนี่เป็นไงล่ะ ก็มาบอกนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะว่าตู้เซฟบ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนนะคะ สามารถเอาแบบไปแอบเพื่อนก็ได้นะ เป็นช่องแอบเพื่อนแบบเล่นซ่อนแอบอะไรเงี้ย สามารถไปแอบตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนโอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มีด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย